สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับทางช่องของ เยอร์ chanal ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวนะครับ ก็คือ รถผมนะครับมันมีปัญหา ตั้งแต่แรกๆนะครับมันมีปัญหาเรื่องในส่วนตัวคาบูนะมันเดินเดินเบาไม่ได้นะครับ เป็นรถมือสองนะครับซื้อมานะครับ อ่ามันมัน แบตแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ ที่ผมใช้นะครับ รถมัน เดินเบาไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้เพื่อนได้ดูนะ อ่ามันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอาการนะ มันเดินเบาไม่ได้ก็ ส่วนหนึ่งสำคัญนะครับอีกส่วนที่สำคัญนะครับเป็นเพราะตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ก็ซื้อมาจากในแอปแอปหนึ่งนะเป็น งานเทียบนะครับเป็นของ Thunder นะครับผม เวฟหนึ่งสองห้านะครับ ตัวตรงรุ่นนะครับของผมก็จะเป็น หนึ่งสองห้า เอส คันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ซื้อมาในราคา สามร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมารีวิวนะให้เพื่อนๆนะครับที่ กำลังนะมองหานะครับในส่วนตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับว่ายี่ห้อนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับใส่แล้วมันจะ
ว่าจะตายหรือเปล่า
เดินรอบได้ไหมนะ ครับ มันจะเดินเบาได้ไหมนะครับก็ปัญหาสำคัญของลูกนี้นะครับลูกเดิมนะ มันเดินเบาไม่ได้นะครับมันสตาร์ทติดแต่มันเดินเดินเบาไม่ได้นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนนะครับให้เพื่อนได้ ชมกันนะครับเป็นแนวทางนะครับผม ผมก็ลองเปลี่ยนในส่วนตัว นมหนูนะครับ เปลี่ยนใหม่สับใหม่หลายรอบแล้วนะครับ ก็ยังยังมีปัญหานะครับ ก็น่าน่าจะเป็น ปัญหาน่าจะเป็นตัวที่ในส่วนตัวของคาร์บูเรเตอร์นะมัน มันเดินเบาไม่ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ลูกเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปาก ขนาดเท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้นะครับแท้ มือสองนะครับผมซื้อมาในช่องอ่าใน Facebook นะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ซื้ออะไรแท้มือสองนะครับในกลุ่มก็ ผมว่ามันไม่ดีนะครับอ่าเหมือนลูกนี้เลยนะครับซื้อมาก็ใช้ไม่ได้นะครับเสียตังค์เปล่าๆนะครับ ถ้าจะเบิกเบิกใหม่ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ก็ เอามาใช้ แก้ขัดไปก่อนนะครับ ผมอาจจะใช้ลูกชักเดิมนะครับ ร้านนะครับเห็นเขารีวิวตั้งเยอะนะครับว่า ใส่เข้าไปแล้วไม่ไม่ไม่ได้จูนเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เลยมันน่าสนใจนะก็เลย สั่งมาแล้วก็มามาลองใส่ลองใช้ดูนะครับ ก็เอา ฝาฝาปิด ลูกชักตัวเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็มา ประกอบสายคันเร่งนะครับ ประกับคันเร่งเหมือนเดิมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อ สายน้ำมันนะครับ เข้ากับคาร์บูเรเตอร์นะ มาลุ้นกันนะครับว่าน้ำมันมันจะรั่วท่วมไหมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า ราคามันไม่ค่อยค่อยสูงครับ ก็สุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ต่อนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายกาว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดู อ่า ตัวคาบูนะว่ามันมี ความผิดปกติไหมนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ ให้น้ำมันมันวิ่งลงตัวคาบูเรเตอร์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะว่ามัน จะติดไหมนะครับ พอดี ไฟแบตเตอรี่ผมมันมันอ่อนนะครับ อ๋อ ต้อง ถือว่าต้องปรับอากาศขึ้นอีกนิดนึงนะ เพราะว่ารอบเรามันค่อนข้างต่ำนะครับ โอเคนะครับ ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับผม ก็รอบ รอบประมาณนี้นะครับที่มากับรถนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ รอบยังนิ่งๆนะครับ แต่อายุการใช้งานนะครับ จะเป็นยังไงอีก ต้อง ต้องดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า มัน มันยังเพิ่งใช้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ อ่า เยอร์ chanal นะครับผม โอเค แจ่มเลยครับ โอเค